สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ วันนี้มาดูน้องใบบุญวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วิ่งหลายรอบแล้วนะคะ โอ้วิ่งอย่างมีความสุขเลยนะคะ วิ่งเล่นคนเดียวนะคะ ดูสิคะ แหมหลายรอบแล้วนะคะ โอ้ดีใจนะคะ ได้ยินเสียงรถพ่อมานะคะ โอ้ดูอีกนะคะ พ่อไปซื้อของมานะคะ วันนี้จะมีการไลฟ์สดอาหารช้างนะคะ เพื่อช้างตกงานแล้วก็เพื่อช่วยเหลือน้องกาลเกตนะคะหาค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ วันนี้ตอนเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เราจะไลฟ์สดทุกวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ โอ้ดีใจที่พ่อมานะคะ โอ้จำเสียงรถได้ด้วยนะคะ เห็นวิ่งหลายรอบตั้งแต่พ่อยังไม่มาถึงนะคะ แสดงว่าความจำเขาดีมากเลยนะคะ ดูใบบุญของเรานะคะ ดีใจมากเลยนะคะ เอ๊ะกี่รอบแล้วลูกเหนื่อยไหมนี่ วิ่งเป็น10 รอบแล้วนะคะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอุ่นเครื่องรอพ่อนะคะ ใบบุญสนุกไหมลูก เอ๊ะ ดูพี่ขาวนะคะ พี่ขาวก็วิ่งไปหาพ่อเหมือนกันนะคะ เอ๊ะ ดีใจดีใจมากเลยที่พ่อมานะคะ ดีใจมาก นี่มีเสียงด้วยนะคะ นี่ ส่งเสียงด้วยนะคะ โอ้บอกแม่เหมย วันนี้หนูเป็นคนเรียกแม่แม่ FC นะลูกนะ หนูเรียกแทนพี่หม่ำนะคะ พี่หม่ำตกมันพี่หม่ำมาไม่ได้ วันนี้ไลฟ์สดอาหาร จ้าคุณแม่เอ๋ดูเสียงหน้าดูหน้าตาสิคะ วันนี้ส่งเสียงแทนพี่หม่ำนะคะ น้องใบบุญของเรา น้องกาลเกตก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ใบบุญ วิ่งเหนื่อยแล้วนะคะ วิ่งตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ วันนี้หนูต้องช่วยพ่อขายอาหารนะคะลูก โอ้จ้า เอ๊ะเก่งๆมากเลยจ้า พี่หม่ำไม่อยู่พี่หม่ำตกมันนะคะ พี่หม่ำไม่ได้มาร่วมงานนะคะ วันนี้ก็เลย เราจะให้น้องใบบุญนะคะ ช่วยพ่อขายอาหารนะคะ วันนี้ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของเราตลอดมานะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้น้องใบบุญของเราจะช่วยพ่อไลฟ์สดขายอาหารช้างนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องใบบุญกับพ่อกี้ด้วยนะคะ ให้ครอบครัวน้องใบบุญด้วยนะคะ เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ทางช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ ใบบุญเล่นไรลูก วิ่งเล่นเหนื่อยแล้ว <laughs> วิ่งออกกำลังกายนะคะ ใบบุญแอบกินอะไรลูก ใบบุญจ้า ใบบุญมาหาแม่แล้วลูกเร็ว เดี๋ยวนี้จ้ามาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ จะไปเล่นกับน้องตี โอ้ไม่ใช่น้องนี่พี่ตีพี่ตี พี่ตีอยากเล่นกับน้องใบบุญเหรอ โอ้โห พี่ตีไม่กล้าเล่นด้วยนะคะ ไปหาแล้วไปหาพี่ตีอีกแล้ว ระวังมือลูกระวังมือ <laughs> จ๊ะเอ๊ะ ไปลูก ท่าทางจะวิ่งเหนื่อยแล้วนะคะโอ้แม่เหมยเล่นดินนะ บุญตลบเลยนะคะ เป็นครอบครัวควานช้างของเรานะคะที่ช่วยกันทำอาหารนะคะ เพื่อจะไลฟ์สดวันนี้นะคะ ขายทางอาหารทางไลฟ์สดนะคะขายอาหารออนไลน์ให้ ชาวช้างนะคะให้อาหารช้างทางออนไลน์กันนะคะ ใบบุญเป็นไรลูกกลัวอะไรโอ้กลัวเสียงลุงวันนะคะลุงวันเคาะไอ้นี่กลัวเลยนะ กลัวและกล้าอีกนะคะ มานี่ลูกมานี่ ไปดูนะคะโน่นนะคะเป็นควานช้างนะคะช่วยกันทำล้างอาหารนะคะล้างผลไม้นะคะ ใบบุญสวัสดีจ้าแม่ FC กันลูกเร็ว จ้าก่อนจ้าก่อนลูกจ้า ทักทายแล้วก็ทักทายแล้วก็หาเพื่อนเล่นนะคะ หาเพื่อนเล่นนะคะ เอ๊ะ จับน้อย จับกันจี้เหรอคะ ดูค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะอากาศดีมากเลยนะคะไม่ร้อนนะคะ เหมือนกับจะมีฝนตกนะคะคลึ้ม อากาศวันนี้นะคะคลึ้มๆนะคะ ช้างแต่ละเชือกก็อยู่นวดประมาณนี้นะคะมัดไว้ที่ร่มนะคะเราจะมัดเขาไว้ที่ร่มนะคะเนี่ยไม่มีแดดนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจ ไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะคะทางช่องไพหม่ำนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ